สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sukanyaya อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยติ๊กจะมาแชร์ประสบการณ์ว่างานนวดมันดีจริงไหม งานนวดเนี่ยติ๊กรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นที่พูดถึงอย่างมาก แล้วก็ยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดตั้งแต่นานมาแล้วจนถึงตอนวันทุกวันนี้แล้วก็เป็นอีกอาชีพที่ถูกพูดถึงในเรื่องของรายได้กันอย่างมาก ซึ่งตัวติ๊กเองไม่สามารถเล่ารายละเอียดได้ทั้งหมด ก็เลยต้องเชิญผู้มีประสบการณ์มานะคะ ก็คือคุณเดียค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราเดียเนี่ยคือเคยไปทำงานนวดใช่ไหม
อืม
อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะคำถามแรก อันเนี้ยก็คือสงสัยเลยว่างานนวดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวไหมคะ เป็นเพศอื่นได้ไหมไปทำงานนวดเนี่ย
อืม จริงๆแล้วเอ่อผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะทำงานนวดได้หมดเลยแต่ว่าร้านนวดส่วนใหญ่เขาจะ prefer ผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าเหมือนลูกค้าบางคนอะเขาก็จะ request มาเลยว่าขอเป็นผู้หญิงนวดนะแต่เท่าที่รู้จักก็มีผู้พี่ผู้ชายไปทำงานนวดผู้หญิงก็ทำหรือว่าบางทีก็คือมีสาวสองทำก็มี
อืม สามารถทำได้ทุกเพศเลยนะคะ
ใช่
ไม่ไม่ได้แบบ fix อะไรเงี้ยราคาที่ลูกค้าที่เขามานวดอะปกติแล้วเฉลี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่
ใช่ อืม ก็คือส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่ามันจะมีนวดนวดไทยกับนวดน้ำมันใช่ไหมคือในหนึ่งชั่วโมงมันจะได้นวดไทยกับนวดน้ำมัน
อืม
มันจะตกอยู่ที่นอกเมืองอาจจะเจ็ดสิบห้าดอลในเมืองก็จะเป็นแปดสิบห้าหรือเก้าสิบห้าดอลแล้วแต่ร้านส่วนใหญ่เขาก็จะให้ลูกค้าสองอย่างก็คืออันแรกเป็นนวดไทยอันที่สองเป็นนวดน้ำมัน
อืม
เขาจะเรียกว่านวด combination
อืม
ใช่
ทีนี้กลับมาในเรื่องของรายได้ รายได้ที่เราได้ไอ้งานนวดเนี่ย ได้ตกชั่วโมงละเท่าไหร่
อ่าถ้าเป็นอย่างเราอ่ะเป็นคนนวดใช่ไหมเราจะได้ชั่วโมงที่คือถ้าไม่มีประสบการณ์หรือว่าเพิ่งเริ่มนวดเขาจะให้ชั่วโมงละสามสิบเจ็ดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามี book มี book หมายถึงว่าลูกค้าจองว่าวันเนี้ยอยากให้คุณนวดนะคุณจะได้เพิ่มชั่วโมงละสองดอลถ้าโดยปกติคุณได้สามสิบเจ็ดถ้ามีลูกค้า
อืม เออ
book คุณ
อืม
คุณก็จะได้ชั่วโมงที่สามสิบเก้า
อ่า
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามือฉมังแล้วบางร้านอาจจะให้สี่สิบหรือสี่สิบห้าต่อชั่วโมงแล้วก็จะมีนวดอย่างอื่นด้วยแบบนวดหินร้อนก็
อืม อืม
deep tissue deep tissue คือมันเป็นนวดน้ำมันนี่แหละแต่นวดน้ำมันมันก็จะมีเลเวลแบบ
อืม
soft medium แล้วก็ deep tissue ซึ่ง deep tissue คือมันต้องใช้แรงเยอะจริงๆอ่ะมันจะได้เงินเพิ่มแต่ว่า
อืม
ปกติเขาจะให้ rate เท่ากันใช่ใช่
อืม สรุปง่ายๆก็คือ
normally
เงินที่เราจะได้อะนะ คือมันต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราด้วย
ใช่
ขึ้นอยู่กับความชำนาญแล้วก็ location ของร้านด้วยเออฮะซึ่งไอ้ชั่วโมงงานตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่ใช่ จ้ะ อืมอืม
มันไม่ได้คิดเป็นชั่วโมงที่เราอยู่ที่ร้านนะ
ใช่เราไปอยู่ร้านกี่ชั่วโมงก็ตามแต่ว่าเราจะได้เงินแค่ที่เราเข้าไปนวดอะอย่างสมมติเรานวดลูกค้าไปแค่สามคนสามชั่วโมงเราก็จะได้เงินสามชั่วโมงแบบสามสิบห้าค่าแรงเราอะคูณสามเราก็จะได้เงินแค่นั้นแต่ว่าก็จะทุกคนก็จะเห็นเขาว่าได้ประกันมือคือประกันมือคือเหมือนเขาอะการันตีไว้อยู่แล้วว่าในหนึ่งวันสมมติหนึ่งวันถ้าคุณนวดไม่ถึงส่วนใหญ่การันตีประกันมือเขาจะให้ที่ร้อยสี่สิบดอลต่อวัน
อืม อืม อ่ะฮะ อือฮึ อือฮึ
ถ้าสมมติว่าสมมติว่าวันเนี้ย ทั้งวันนวดได้ไม่กี่คนนวดได้สามคนได้แค่ร้อยกว่าบาทแต่ว่าคุณอ่ะก็จะได้ประกันมือไปเลยได้เงินค่าประกันมือร้อยสี่สิบไปเลยได้ค่าประกันมือแทนค่าแรงแต่ว่าถ้าได้ค่าแรงมากกว่าค่าประกันมือก็จะได้เป็นค่าแรงอย่างน้อยวันเนี้ยคุณต้องได้เงิน
อือหือ
net net ที่ร้อยสี่สิบละ
อ่า
แต่ถ้าได้มากกว่านั้นมันก็คือจะได้เป็นค่าแรงอันนั้นมากกว่ามันไม่ได้แบบได้ทั้งสองอย่างนะ
เออ อ่าฮะแล้วมึงเคยได้มากสุดอะชั่วโมงมากสุดอะเท่าไหร่แล้วก็น้อยสุดอะ กี่ชั่วโมง
อืม เคยนวดมากสุดเลยได้ที่เจ็ดชั่วโมงค่ะ
เจ็ดชั่วโมงก็ประมาณ
เจ็ดชั่วโมงชั่วโมงละสามสิบตอนนั้นได้ชั่วโมงละสามสิบสี่
สองร้อย
สองร้อยสามสิบแปดดอล
อืมวันหนึ่งได้สองร้อยสามสิบแปดดอลใช่ไหมแล้วถ้า
อือฮึแล้วก็ น้อยที่สุดตอนนั้นเคยได้แค่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
<laughs> ใช
มีลูกค้านวดครึ่งชั่วโมงด้วยเหรอวะ
่ ใช่ใช่มีครึ่งเขามีนวดครึ่งชั่วโมง
ก็ได้แค่สิบเจ็ด
ใช่จริงๆแล้วมันจะได้มันจะต้องได้แค่สิบเจ็ดดอลแต่ว่าเราอย่าลืมว่าเรามีประกันมือ
เออ อ่า
ไม่เกิดงานแต่เราจะได้ประกันมือแต่ว่าประกันมือวันนั้นคือครึ่งวัน
เจ็ดสิบ
<laughs> ใช่เราก็ได้แค่เจ็ดสิบดอล
เออ
เออ
อ่ะทีนี้ถามเรื่องการที่จะมาทำงานนวดที่ที่นี่ได้อะที่ Australia ได้เนี่ยต้องมีประสบการณ์ไหมต้องมีใบ
อืม อืม
cert ไหมเพราะว่าอย่างบางคนอ่ะก็คือถึงขั้นไปโรงเรียนเลยนะคะตั้งแต่อยู่ที่ไทยเพื่อที่จะได้ใบ
อืม
cert ใบนู่นนี่นั่นมาแล้วก็เอามาสมัครงานที่ที่ที่ Australia เนี่ยเออ
คือตอนที่เดียมาเนาะไม่ได้ไม่มีประสบการณ์ด้านการนวดเลยไม่ได้เรียนมาแต่ว่าที่ร้านอ่ะมันจะมีบางร้านที่เขาสอนถ้าเขารับเรามาแล้วอ่ะเขาก็จะสอนนวดตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
อือหือ
กับบางร้านก็คือรับสอนก็คือหมายถึงว่าคุณต้องไปเรียนกับเขาด้วยแล้วเขาก็จะรับทำงานหลังหลังเรียนเสร็จด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้าถามว่าควรมีไหม
อือหือ
ถ้าตอนเนี้ยน่าจะต้องควรมีเพราะว่าคนไทยเริ่มเข้ามากันเยอะแล้วอะแล้วรู้สึกว่าเขาสามารถร้านเขาสามารถเลือกได้อะถ้าเรามีประสบการณ์นิดหน่อยมีใบรับรองอะไรมาหน่อยอะเขาน่าจะสนใจในโปรไฟล์เรามากกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ซีขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็รับสอนได้เพราะว่าที่เนี่ยมันเขาไม่ได้นวดจริงจังเหมือนที่ไทยอะ
อืม อือหือ อือหือ
ไม่ได้แบบ แล้วคนที่เนี่ยคือเหมือนกับว่า เขาก็ไม่ได้ค่อยรู้ step เท่าไหร่คือนวดยังไงมาเขาก็เขาก็โอเคแค่น้ำหนักมือกับเขารู้สึกผ่อนคลายมันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้ามีถ้ามีประสบการณ์ก็ดีแต่ถ้าไม่มีอะก็พยายามหาร้านที่เขารับสอน
อืม อืม
ด้วยใช่
อืมเคยเจอลูกค้าแปลกๆไหม
คือแปลกส่วนใหญ่จะโดนเรื่อง sexual harassment มากกว่าเออเรื่องแบบ
ยังไง
เรื่องแบบเขา เหมือนกับว่าคือเขารู้อยู่แล้วแหละว่าร้านเนี้ยเป็นร้านนวดแต่เขาไม่สามารถรู้ได้ว่าร้านเนี้ยมีการขายบริการหรือเปล่า
อือหือ
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดมีแบบเขาจะเรียกว่า extra เรียก full เรียก
อืม
my
อือหือ
อันเนี้ยสามอันเนี้ยคือมันจะเป็นศัพท์ที่คล้ายๆแบบบอกไปในในว่าต้องการจะซื้อบริการว่าว่าว่าที่ร้านคุณนะมี full service ไหมมีนวดแบบ
เขาถามยังไงเขาถามไว้
เขาถามตรงๆเลยที่นี่เขาถามตรงๆเลย
อ่าฮะ
ว่ามีไหมถ้ามีจองถ้าไม่มีก็ไม่จองใช่เคยมีโทรมาแล้วก็ถามว่ามี
อ๋อเหรอ
full service ไหมก็บอกไม่มี
อือหือ อือหือ
ไม่มีคำว่าไปร้านอื่นแค่
อ๋อ full service คือแปลว่าแบบซื้อบริการเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาจะถาม้ว่าแบบเออมี
โอ เพิ่งรู้
full service ไหมมีอะไรเอออะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่มันจะใช้ full service extra extra ก็คืออันนี้แล้วก็แล้วก็
อืม
my นี่แหละเออที่เคยได้ยินมันก็จะมีอยู่เคสหนึ่งที่เป็นเขาแบบเขาอ่ะอยู่ๆพอเราเปิดประตูไปใช่ปะเขานอนหงายหน้าว่ะปกติมันต้องนอนคว่ำหน้า
อืม อืม เออ
แล้วทีเนี้ยก็อุ้ยตกใจแล้วหนึ่ง
เขาใส่เสื้อผ้าปะ
เขาไม่รู้เขาปิดไว้
มีผ้าปิดอยู่
เขาภาพปิดไว้แล้วทีเนี้ยก็เลยไปบอกเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็มาเดินมาบอกว่าอ่าคว่ำหน้าได้ไหมแล้วทีเนี้ยเหมือนเจ้าของร้านอ่ะพอพอพอไปพูดอย่างเงี้ยแล้วเหมือนนางลุกผึบเลยแล้วเจ้าของร้านก็เห็นว่าไม่ได้ใส่กางเกงในก็เลยบอกให้ใส่กางเกงใน
อือหือ อืม อือหือ
พอใส่กางเกงในปุ๊บเอานอนหงายหน้าเหมือนเดิมว่ะ
เอา
เออนอนหงายหน้าเหมือนเดิมก็เลยเดินเข้าไปบอกให้นอนคว่ำหน้าแล้วพอนอนคว่ำหน้ามันเหมือนเริ่มไม่พอใจแล้วอ่ะ
อืม
มันก็ประมาณแบบโอ๊ยฉันไม่นวดแล้วร้านนี้แบบร้านนี้ so bullshit อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออแล้วก็เจ้าของร้านก็เลยเออถ้าไม่นวดก็ออกไปแล้วก็เอาเงินคืนมาแล้วมันก็เดินออกไปเลย
เออ เอามันก็ไม่นวด
ใช่มันก็ไม่นวด
อ๋อ
แล้วก็มีเคสหนึ่งอันเนี้ยคือจริงๆมีประมาณสามเคสมั้งที่หนักๆที่เจอหนักๆอีกเคสหนึ่งก็จะเป็นคนแก่ตอนแรกก็ชวนคุยปกตินะแล้วหลังๆก็เริ่มถามว่าเออแบบมีแฟนหรือยัง
อือหือ อืม
ทำแบบนวดเสร็จแล้วไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแบบมี
อืม
extra ไหมเราซึ่งพอเราปฏิเสธอ่ะเขาก็แบบถามอีกสองสามคำถามมั้งแล้วแล้วแบบพอนวดจบอ่ะเขาเหมือนจะเอื้อมมือมาอีนี่ก็แบบหลบทัน
อืม อืม เอื้อมมือมามาทัชเรา
เออ ใช่เอื้อมมือมาจะทัชอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็หลบทัน
อือหือ
แล้วก็ตอนที่แบบระหว่างนวดอยู่อะคือก็บอกให้มันก้มหน้าใช่ปะมันก็แบบจะเงยหน้าเงยหน้ามาอีกก็ถามว่าทำไมต้องเงยหน้ามันก็บอกว่าทำไมต้องก้มหน้าในเมื่อแบบเจอสิ่งที่สวยงามก็แบบอู้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบรู้สึกแปลกตั้งแต่แรกแล้วแต่ช่วงนั้นนะเป็นช่วงใหม่ๆก็เลยยังไม่กล้าเดินออกไปบอกเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม อืม
แต่ว่ารอบสุดท้ายอะมันก็คือแบบจะเอื้อมมือมาคว้าแต่อีเนี้ยก็หลบทันแล้วก็เดินออกห้องไปเลย
แล้วมึงบอกเขาปะบอกเจ้าของร้านปะ
บอกบอกแต่ว่าคือมันนวดเสร็จไปแล้วใช่มันก็เลยแบบไม่ค่อยได้มีอะไรแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่แบบคือเหมือนกับว่ามันคิดว่าที่เนี่ยมี
เออ มันเสร็จแล้วเออ
extra มันก็คือนวดนวดไปพอนวดนวดไปอ่ะนางนวดเท้าด้วยก็ต้องจับหงายหน้าเพื่อจะนวดเท้า
อืม อ่ะ
แล้วมันก็แบบพยายามสะกิดถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่นี่ก็งงว่าอะไรเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เออ
แล้วนี่ก็เลยแล้วมันก็เหมือนแบบก็ก็เหมือนเขาพูดอังกฤษไม่ค่อยได้อะเขาก็ไม่ได้ท
เป็นคนชาติ
ำบอกบอกเออบอกได้เหรอ
อื่น ชาติ ชาติอะไร
ออดอ
อ๋อโอเค
เออเออแบบเขาก็ถามว่าเขาก็ถามว่าเมื่อไหร่นี่ก็ถามว่าอะไรคือเมื่อไหร่หรอ
อืม
แล้วมันก็แบบไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ถามอีกว่าเมื่อไหร่นี่มันเหลือเวลาอีกแค่สิบห้านาทีเองนะนี่ก็ก็นวดอยู่นี่ไงไม่แล้วมันก็ทำท่าเป็นแบบ
เออ เออ
ทำท่าแบบแบบนั้นอะแบบชักอะ
ทำยังไงมันทำยังไงแบบ
เออใช่
ใช่หรอ
ใช่นี่ก็เลยบอกว่าไม่มีนะ
เออ
นี่ไม่มีนะนี่แบบเออปกติแบบนวดนะ just just massage นะ didn't have anything แบบอันนี้นะ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับลูกเจ้าของร้านอะเขาได้ยินเขาก็เลยบอกว่าพี่เดียเดินออกเลย
อืม
นี่ก็เลยเดินออกเลย
อืม
อืม
แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือ
ก็คือไม่มีอะไร
จ่ายเงิน
ก็ไม่ก็ไม่เขาเขาต้องจ่ายเงินก่อนเข้านวดอยู่แหละ
เขามัน อ๋อจ่ายเงินกับเขานวด
ที่นี่ต้องจ่ายเงินก่อนเข้านวดใช่
อ่าฮะ
ก็แบบมัน
แล้วนวดครบชั่วโมงไหมหรือว่า
มันเหลือแค่สิบห้านาทีอะ
อืม
ก็ไม่ได้นวดต่อ
อ๋อ
ใช่เขาบอกว่าไม่มีแค่นั้นเออใช่เนี่ยก็แปลกๆก็ประมาณสามเหตุการณ์ที่จำได้
อันนี้ก็คือแบบ อ่าฮะทีนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วอะคิดยังไงกับงานนวดแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจลาออก
คือตอนแรกที่มาเรารู้สึกว่างานนวดเป็นงานที่ได้เงินค่อนข้างโอเคโดยโดยด้วยที่เราเห็น
อืม
rate อะแล้วเราไม่รู้ว่าอ๋อชั่วโมงที่เขาบอกหมายถึงชั่วโมงที่เราทำงานนะเรารู้สึกว่ามันก็คงคล้ายๆสปาที่แบบไปทำให้คนอื่นสบายนะมันก็แบบเหมือนกับแบบเออเราก็ได้ทำให้คนอื่นสบายแบบมันก็ชื่นใจที่แบบเออเขาออกไปแล้วเขารู้สึกผ่อนคลายอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากลองทำที่เนี่ยมันมีร้านแบบนั้นไหมมันมีคือถ้าเขาหยุดมันก็จบแต่ถ้าเขาไม่หยุดอย่างที่เราเคยโดนอะมันก็
ใช่ อืม อือหือ อืม
มันก็ไม่สบายใจอะจนเรารู้สึกว่างั้นเราไม่ทำแล้วไหมมันจะได้จบทุกปัญหาแล้วบวกกับคืออย่างที่บอกว่าประกันมือมันแค่ครึ่งวันใช่ปะแล้วบางทีได้เจ็ดสิบดอลแต่เพื่อนอะไปทำร้านอาหารอะก็ทำเวลาเท่าๆกันแต่เพื่อนได้ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยแล้วทำไมแบบ
อืม อืม
ทำไมเราต้องเอาเวลาเราไปเสียเวลาตรงนั้น
อือหือ
เออเราก็รู้สึกว่าบางทีมันก็ไม่คุ้ม
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับงานนวดจากผู้มีประสบการณ์โดยตรงแต่ละงานเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปอยู่ที่เราชอบแบบไหนงานนวดเนี่ยข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยข้อดีอย่างแรกเลยก็คือรายได้ที่เห็นชัดๆเลยเอาจริงๆติ๊กว่ามันคงจะเป็นประเด็นหลักเลยแหละที่ทุกคนตัดสินใจมาทำงานนวดเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนมาที่เนี่ยความชอบเหมือนเอาไว้หลังๆเลยนะเหมือนทุกคนจะโฟกัสที่เรื่องรายได้เป็นหลัก
อืม
คืองานนวดพอเขาคิดว่าโอเค นวดมันแบบเงินดีรายได้สูงโอเคทุกคนก็ไปสมัครอืมเราพูดถึงเรื่องข้อเสียของงานนี้นะ
อืม
อย่างที่เดียโดนมาก็คือเกี่ยวกับแบบ harassment ใช่ไหม sexual harassment น่ะอันนี้เราก็ต้องจัดการกับความรู้สึกตัวเองให้ได้คือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอเหตุการณ์ร้ายแรงแค่ไหนร้านที่เนี่ยเขาถ้าเราถ้ามันไม่มี sexual อ่ะเขาจะเรียกว่าร้าน clean ใช่ไหมร้าน clean คือแบบนวดจริงๆแบบนวดอย่างเดียวอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราออกมาทำงานแบบนวดจริงๆนะนวด clean จริงๆไม่มีอย่างอื่นแต่เราจะรับได้ไหมเราจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ไหมที่เราที่เราจะต้องเจออีลูกค้าแปลกๆบ้าๆบอๆ
อืม
ถามเราตลอดเวลาว่าแบบเออ extra ไหม extra ไหมหรือพยายามจะจะ touch เราจะ
อืม
ลวนลามเราอะไรแบบเนี้ยเราจะต้องดูแลตัวเองได้เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องจัดการกับสถานการณ์เหตุการณ์นั้นยังไงเราจะต้องขอความช่วยเหลือยังไง ซึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะให้ทุกคนอะดูดีๆว่าร้านที่เราไปสมัครอะมันคลีนจริงไหมเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราเห็นหรือแบบเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยบางคนเขาแบบอาจจะมีรับด้วยซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานึกออกไหมมันก็แล้วแต่ตัวเขาแต่ลูกค้ามันมันมันไม่รู้ไงว่าแบบเออคุณรับหรือเปล่าแต่เขาเคยมาเขาอาจจะเคยมาแล้วแบบอีกคนนึงรับอ่ะเขาก็แล้วเขาก็มาถามเราอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีคนแอบรับก็ได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะนึกออกไหมเอออันเนี้ยเราก็ต้องแบบ
ไม่รู้ คือคือต้องบอกว่าที่เนี่ยมันไม่ได้ผิดเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามเขาก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าถ้าเขาตื้ออ่ะอันนั้นอ่ะเริ่ม
ต้องจัดการอ่ะ ใช่ ถ้าเขาเริ่มตื้อหรือเขาเริ่มจับเริ่ม
เออ เริ่มเออใช่
เริ่มมาคุกคามเราอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเริ่มแบบไม่ไม่ได้แล้วเราจะต้องจัดการกับกับตัวเองให้ได้จะต้องจัดการกับความรู้สึกตัวเองให้ได้เอาจริงๆงานนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ
อืม ต้อง protect ตัวเองให้เป็นอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอนทำงานอ่ะเราอยู่กับเราอยู่ในห้องกับลูกค้าสองคนเออ
มันก็เสี่ยงอ่ะ
เออมันไม่ได้แบบว่า
ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ
ดีเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเออรายได้มันดีจริงๆถ้าแบบวันไหนที่โอ้โห
อืม
ได้วันละสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยใจฟูสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันนะคะแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะพยายามเอาข้อมูลความรู้ต่างๆที่มีประโยชน์แก่ทุกๆคนนะคะมาแชร์กันให้อีกเนาะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายหนาววันนี้แบบลุคคอปเปิลมากเลย